ต้องอัปเดตมาแน่เลย
เราลองจับสองสามคนดิมันจะกัดใครวะพร้อมกันปะพร้อมมันปะ ลองดูไหมหนึ่งสองสาม
อ่า
โอเคโอเคจับมันยัดยัดยัดลงไปยัดลงไปเพื่อน
ปล่อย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 
ปล่อยปล่อยปล่อย เอาเหี้ยแม่งดิ้นไอสัตว์เอ้ยเอาไหม
มา
หนึ่ง อยู่ไกลๆมันอยู่ไกลๆมันหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงผมโดดขึ้นโต๊ะก่อนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไปนู่นไปนู่นดึงไป
อืม
ปล่อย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 โอเค
เอออุ้ยได้ราคาราคาดีราคาดีราคา
เอ้ ยเฮีย
ไม่
ดีตัวนี้
แอนนาเบลไอเวน
นึกว่าเป็นหมอผี
โอเคโอเคเอาย้อนกลับไปเอาย้อนกลับไปเอาย้อนกลับไปส่ง
นึกว่าเป็นหมอผี
quest ก่อน quest มัน10,000เดียวเองนี่
เดี๋ยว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 พี่ตรงนี้เต็มเลยเอาตรงนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนโดคุณโดคุณโดตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
มีเพชรด้วย
นิดนึงนิดนึง
นะค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
โหทั้งเพชรทั้งจานเลยเว้ย